สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจันทการ เป็นหัวหน้าโครงการเพิ่มมูลค่าจากน้ำอ้อยเป็นกรดลีวูลินิกเพื่อใช้เป็นสารควบคุมวัชพืช โดยโครงการวิจัยนี้นะคะ ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้รับทุนวิจัยจากสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางสำนักงานนะคะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพในด้านวัตถุดิบทางด้านอุตสาหกรรมชีวภาพ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย จึงได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อพัฒนาสารตั้งต้นจากน้ำอ้อยมาผลิตเป็นกรดลีวูลินิก แล้วก็จะพูดถึงในเรื่องของการกำจัดวัชพืชอะค่ะ โดยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของลดปัญหาการเผาอ้อยต่างๆค่ะ ในงานวิจัยนี้มีคณะวิจัยจากคณะทรัพยากรธรรมชาติและคณะวิศวกรรมศาสตร์ ในส่วนของคณะทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ก็จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของศักยภาพของกรดลีวูลินิกในการกำจัดวัชพืช โดยมีทางรองศาสตราจารย์ดรนฤทธิ์ ท้าวจันทร์เป็นผู้ดูแลโครงการค่ะ ส่วนในส่วนของคณะวิศวกรรมศาสตร์ ก็จะมีการศึกษาในเรื่องของการผลิต แล้วก็การสกัดกรดลีวูลินิกให้บริสุทธิ์ค่ะ โดยมีทางรองศาสตราจารย์ดรผกามาศ เจตพัฒนานนท์เป็นผู้ดูแลโครงการ
สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรนฤทธิ์ ท้าวจันทร์นะครับ อาจารย์จากคณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ สำหรับทีมคณะทรัพยากรธรรมชาติ เราก็เป็นทีมวิจัยหนึ่งนะครับที่ร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ในการที่นำน้ำอ้อยนะครับมาพัฒนาเป็นกรด Levulinic acid สำหรับใช้ในการควบคุมวัชพืชในแปลงอ้อยนะครับ ในส่วนของทีมวิจัยคณะทรัพย์นะครับ เราได้นำสารสกัดดังกล่าวนะครับ มาทดสอบประสิทธิภาพในห้องปฏิบัติการนะครับ เบื้องต้นที่จะทดสอบในส่วนของการควบคุมวัชพืชได้แก่วัชพืชใบแคบ วัชพืชใบกว้าง และวัชพืชตระกูลกกนะครับ เราพบว่าสารดังกล่าวในห้องปฏิบัติการมีประสิทธิภาพดีนะครับ อยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้วัชพืชนั้นแห้งตายนะครับ ที่ระยะเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นเองนะครับ เราก็นำสารดังกล่าวมาทดสอบความเป็นพิษในต้นอ้อยนะครับ เราพบว่าสารดังกล่าวยังคงมีความเป็นพิษต่อใบอ้อย เพียงแต่ว่าลักษณะความเป็นพิษนั้นจะเป็นเฉพาะจุดที่ได้รับสารตัวนั้นนะครับ แต่ลักษณะอาการก็จะไม่ลุกลามนะครับ เมื่อระยะเวลาผ่านไปประมาณ เก้าสิบหก ชั่วโมง และหลังจากนั้นก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของต้นอ้อยตามปกตินะครับ เมื่อผลที่ได้จากการทดสอบในห้องปฏิบัติการนะครับ ทั้งสองส่วนเราก็นำไปขยายผลต่อในการทดสอบในสภาพแปลงนะครับ เราพบว่าการทดสอบในสภาพแปลงในพื้นที่ ห้า ไร่ ประสิทธิภาพของสารยังคงไม่ชัดเจนนะครับ เพราะว่ายังมีปัจจัยสภาพแวดล้อมอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับทำให้การสรุปผลการทดลองในเบื้องต้นยังยังไม่สามารถ ฟันธงได้ว่าสารดังกล่าวมีประสิทธิภาพดีที่สุดในการที่จะใช้ในการควบคุมวัชพืชนะครับ ดังนั้นเองในส่วนของนักวิจัยจะต้องมีการค้นคว้าพัฒนาหรือหารูปแบบวิธีการอื่นๆต่อไปนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพของสารตัวนี้นะครับ เอามาใช้ประโยชน์ในการควบคุมวัชพืชได้ในอนาคตครับสำหรับงานวิจัยในครั้งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ และทีมวิจัยนะครับ ที่ได้สกัดสารตัวนี้ออกมาครับทำให้เราสามารถที่จะนำไปทดสอบทั้งในห้องปฏิบัติการและในแปลงทดลองได้ครับ